สวัสดีครับวันนี้เรามา ดูรถไฟเก่ากัน นี่ สภาพดูเป็นสนิมหมดแล้ว ไม่รู้ว่าสร้างแต่พ.ศ.ไหนผมหาเลขก่อน นะหาเลข นะครับดูภายนอกก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบน นี่ มากลางคืนนี่ก็หลอนเหมือนกันเนาะ เราไปดูข้างบนเลยดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นถังโบกี้ที่เอาไว้ขนของเนาะเนี่ย ดูข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่า นี่ครับสภาพ อดีตอาจจะไว้ขนของนะขน ไปต่างจังหวัด หินดินทรายแร่ ต่างๆ นี่เพื่อนมาดูข้างในดีกว่านี่คันที่11นะใครจะไปซื้อหวยเช่นอีก1/1นี่ฮะ ดูว่าสภาพอาจจะเป็นรถไฟสมัยก่อนนะเป็นไม้เนาะ สังเกตว่าจะเป็นไม้ ผุหมดแล้ว นี่ประตูเก่า ใครเคยคันบ้างฮะเพิ่งมาวิ่งมา ใครเคยคันบ้างใครเคยขึ้นรถไฟแบบเป็นไม้คลาสสิกแบบนี้ ประตูครับระวัง มีกระจกด้วย น่าจะมีคนมาชมเยอะอยู่นะน่ามีคนมาถ่ายรูป แทน อันนี้ถ้าจะเป็นห้องอาหารห้องเชฟเนาะ นี่ มีที่ดูดควันด้วยอันนี้น่าจะเป็นเตาแก๊ส ชั้นวาง นี่เพื่อน ใครเคยทันใช้มั้งผมไม่ทันนะ เพราะมันจะเก่าระดับหนึ่งนะ ไม่รู้ที่มาว่า นานแค่ไหนนี่ห้องนี้สำรวจก่อน เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนนี้นะแต่ก่อนอาจจะมีเชฟนะ ถ้ามาดูกลางคืนนี่น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ครับ น่าจะเป็นห้องอาหาร แต่สวยนะถ้ามันทำ ปรับปรุง แบบคลาสสิกอะ สวยดี นี่ฮะบสค17คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับดูประตู ดูไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นไม้นะสามารถจะเป็นไม้ นี่ครับ ไปดูอีกคันนึงดีกว่า นี่เพื่อน มันเมื่อกี้ นี่จอดอยู่ที่ศิลาอาสน์ ที่อุตรดิตถ์มศ 11/349 ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ไม่รู้สร้างมานานหรือยัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนครับ แต่ว่าแข็งแรงมันยังจะผุแต่ก็ยังดูแข็งแรงอยู่ นี่เมื่อกี้ที่เราผ่านเมื่อกี้ ใครเคยทานใช้บ้าง นี่สามารถเป็นไม้นะครับทำมาจากไม้ ยังแข็งแรงอยู่ยังไม่มีปัญหา แต่พื้นนะครับตามกาลเวลา มาดูข้างบน พื้นก็ผุหมดละ ก็ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจคืออะไรเนี่ยดูก่อนน่าจะเป็นห้องน้ำนะ นั่นไงน่าจะเป็นห้องน้ำ นี่ รถไฟไทย ปัจจุบันก็ยัง น่าจะพัฒนาขึ้นนะ บางรางโบกี้ก็ยังมีสภาพเป็นแบบนี้อยู่ก็มี นี่น่าจะเป็นห้องน้ำเหมือนกัน ก็ถือว่าโอเค โอ้ถ้าเป็นสมัยนั้นก็น่าจะสวยน่าดูเลยที่ยังใช้ได้อยู่ แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบชั้นที่ดีหน่อยเพราะว่าเป็นเบาะเป็น หนังเนาะ นี่เบาะเป็นหนังเมื่อกี้เป็นไม้ โอ้มีผ้าห่มด้วยมีน้ำอะไรไม่รู้เนี่ย ใครเอาผ้าห่มมาหรือใครมานอนอยู่นี่ นี่มีที่นอนจัดเรียงที่นอนเรียบร้อย ไปนั่งเล่นเฉยๆมั้ง เนาะมีผ้าห่มวางไว้ดิ นั่งเล่นเฉยๆ โอ้เสียงกระจก โอ้แต่มานั่งเล่นก็เลือกเบาะ แบบนวมด้วยเนาะเป็นหนังด้วยนิ่มดี เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ห้องน้ำเหมือนกัน น้ำรถไฟเก่า นะครับเดี๋ยว จะพามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนว่าจะเป็นยังไง ดีครับ